นี่ไซส์นี้นะไซส์นี้นั้น อะไรนะอะไรนะ ผลงานของช่างซีอันนี้ผลงานของช่างนี่มาแชร์กับมาดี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 สองนี่นี่คนยิงอ่ะว้า
ยังหล่อเลย
นี่ข้าง
โอ้โห
โอ้โหตัวโคตรใหญ่นี่ยังมีกุ้งเลยนะเพื่อนๆตัวยังใหญ่ครับตัวเยอะเลยคืนนี้ นี่ยังดิ้นอยู่เลย
โอ้โหยังดิ้นเลย
อ๋อ dia orang boleh ni.
ติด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 เลยโอ้โห
ตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ของไม่ดี
นี่
ของไอ้ดียิงเมื่อกี้เพิ่งได้ตอนจะขึ้นแล้ว
อันนี้คนนี้ไอ
นี่
้
ใส่บิ๊กทั้งนั้นเลย
นี่แบบถ้าฝีมือจริงๆอ่ะเขาไม่ยิงอ่ะใหญ่ๆยิงตัวนี้
อ่ะ อ่ะ
นี่ครับเพื่อนๆวันนี้ก็เราพาเพื่อนๆมายิงกุ้งกันนะครับเพื่อนๆนี้ดูว่าเราจะมีกุ้งให้เพื่อนๆดูหรือเปล่าคืนนี้โอเคนะครับ นี่ครับนี่ก็กำลัง รับประทานอาหารก่อนลงไปยิงนะครับ นี่ครับ ขนมอร่อย นี่ครับ แล้วเราเตรียมอุปกรณ์สำหรับอะไรก็เอาไปแล้ว ลงไปเลยนะโอเค
เข้าใจรู้เรื่อง
เข้าใจนะครับเข้าใจใช่ไหม
รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเครู้เรื่องโอเคไป
ลงไปเลย ตามตรงไปเลยออกนอนรักนู้นเลย
โอ้โห ได้เยอะอยู่นะครับ ได้อะไรมั่งอ่ะ นะครับนั้นก็เป็นรถของเพื่อนๆที่มา ยิงปลาดำกุ้งกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาขอตัวกลับก่อน โอเคครับนี่ก็เราก็กำลังก็จะเตรียมตัวออกเดินทางแล้ว นี่ข้าวอะไรครับ
เข้าระบมครับ
ข้าวระบมคือว่าไม่ได้กินตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
โดนยำมาข้าวยำครับ
อ๋อ โอเคครับนี่
ระบมเลยทีนี้
ครับเข้าใจครับเข้าใจตรงกันนะครับ
ข้าวยำครับ
ข้าวยำ
ข้าวระบมครับ
โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็ เดี๋ยวพวกนี้ก็เรามากินข้าวกันข้าวยำนะ เราก็ เตรียมแรงนี่ครับข้าวยำ อร่อยอร่อยนะครับ
Tanya tak royak.
แล้วก็จะลงไปยิงปลาดำกุ้งนะครับ
Oh ya.
อร่อยครับ ความเตรียมอุปกรณ์ครับ แล้วก็ พี่ๆน้าๆของเรา ก็
Kalau kita klik motor sini kita rosak ke awak ni?
นำกินข้าวอยู่
Oh, hati lima. Oh, rosak lima motor, yang pikat demo.
นี่
Tak semua, tak ada lagu mana.
ตัว เต็งนะครับตัวตึง คนทำผลงานในทีมอะ เนี่ย
อย่าเราก็ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
คนเนี่ย
ใช่ใช่
น่าจะเป็นคนที่ปลูกมากกว่า
ไม่ใช่นะ
<laughs>
ครับผมเดี๋ยวก็ไปดูกันจำเตรียมอุปกรณ์แล้วจะลงน้ำแล้วโอเคครับมัน กินข้าวก่อนไปคือว่าคืนนี้เราก็จะถ่ายบรรยากาศแบบนี้ไปก่อนเพราะว่า เราไม่ได้มีกล้องใต้น้ำลงนะครับ แล้วก็พอถ่ายอีกทีก็เอาผลงานขึ้นมาโชว์เลยครับใช่ไหมครับเบดี้
รอผู้สนับสนุนกล้องใต้น้ำอยู่ครับตอนนี้
โอเคครับผม สปอนเซอร์ไม่เอาจะเอาฉลามใช่ไหม
ไม่ ไม่ ยอดกดไลค์เยอะๆนี่เราก็ได้ซื้อแล้ว
อืมใช่นะ โอเค
ไอ้นี่ยุ่งไม่มวยดิ
นี่ก็ว่า ช่างซีเขาฝากกดไลค์เยอะๆนะครับ แล้วก็
Kasih mana kan ni?
ฝากติดตาม
Mana?
ฝากติดตาม
เดี๋ยวกล้อง GoPro จะตามมาอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวจะได้ชมบรรยากาศใต้น้ำกันนะฮะ นี่เพื่อนๆนี่ ดู
Ada tali tak? Tak ada.
ได้เวทสูตรตัวใหม่
Ada tali, ada enggak ada.
เจ้าของกำลังรออยู่นะครับเพื่อนๆลุ้นดูว่าจะได้จ่ายตังค์หรือเปล่าเข้าไปแล้วข้างนึงฮะนี่
Ni. ถ้าเข้าสองข้างนี้
จ่ายแน่นอนนะครับดู จะได้จ่ายไม่จ่ายก็เดี๋ยวได้รู้กันครับ
Atau mana ni? Boleh tengok lagi ni.
เลย
Ini mana dah eh?
ผมคิดว่าน่าจะต้องจ่ายนะครับ
Wah, boleh.
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงครับ นี่ขอโชว์วันแพดหน่อย
Bawa panjang lagi.
เดี๋ยวแป๊บ
Oh.
รู้เรื่องครับผมวันนี้ต้องเสียตังค์แน่นอน
พอดีเป๊ะเลยครับ
นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ
โอ้โห kurang gitu.
โอเคครับ พอดีเป๊ะนะครับโอ้แบบใส่สบาย โอเคครับเพื่อนสรุปว่าจ่ายโอเค เดี๋ยวลงไปลงน้ำก่อนเตรียมอุปกรณ์ โอ้โหเตรียมตัวเลยครับ นี่ครับสภาพไม้ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ
Aduh, boleh.
โอ้แต้มแรกครับ
Oh, kalinya leh.
แต้มแรกครับเพื่อนๆโอ้โห ไหนครับลองโชว์หน่อยไหนกุ้ง
Tak ada asal, ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ว้า ไม่ใหญ่แต่ว่าใช้ได้ครับ
โอ้ใช้ได้
โอเคดำต่อนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆได้มาอีกแล้วอีกตัวนะครับ นี่ครับ กำลังดำอยู่ นี่เรามาดูผลงานตัวที่สองนะฮะ นี่เห็นไหมครับมัน ตัวใหญ่ไหม ได้ใหญ่ไหมครับ ทับแกตัว นี่ครับ โอ้ ไซส์สวยนะครับ กุ้งไซส์สวยเลย โอเคเพื่อนไปชมกันต่อเดี๋ยวผมกะว่าจะลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราถ่ายผลงานที่ขึ้นมาทีเดียวเลยครับเพราะว่าวันนี้กล้องใต้น้ำไม่มี ครับนี่ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงาน รวมกันนะฮะ นะครับยกแรกนะครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จัก
เอาปลากินได้
ช่วยคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะฮะ
ได้แค่นี้นี่
ในเมนต์ นี่ครับกุ้ง
โอ้
นะครับ
ชุดเดียวตัวเดียว
นี่ ไหนครับ เดี๋ยวขอดูผลงานหน่อยครับ อ่ะ พี่ดี ไม่ดีไหนขอดูผลงานหน่อย นี่นะครับผลงานกุ้งครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ อ้าว เบดดีมีผลงานด้วยเหรอ
ฮะ
ไหนอ่ะ
Nepah dia yang nepah.
อะไร
ไหนขอดูผลงานเบดดีหน่อย
อะไร
ปืน
ไม่เดี๋ยวขอดูหน่อย
อะไรไม่มีไม่มีครับไม่มี
อะไรอ่ะ ไม่มีแห้วใช่ไหม
ไม่มีแห้วครับ
Aduh ni.
นี่ ช่วยเอาออกมาหน่อยพี่
Aduh.
ขอดูหน่อยนั่นปลาอะไรปลาตะกับ
โอ้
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 อ่ะ
เล็ก
เดี๋ยวไหนผมขอโชว์ผลงานผมหน่อยอ่ะไหนลองถือกล้องให้หน่อย
นี่
ฮะ
นี่ผลงานของผมดูนะครับ
ใหญ่สุดนะ
นี่
ใหญ่สุดกว่าเพื่อน
เดี๋ยว กุ้งก็มี เดี๋ยวหากุ้งก่อนนี่ครับกุ้ง นี่ <laughs> อย่าเตะก่อนไปดี ว้าโอเคครับ
แต่
ครับเพื่อนๆอันนี้ก็แบบยกสองผ่านไปแล้วครับ หมดแรงกันทุกคนเลยเพื่อนๆนี่มาดูผลงานนะเพื่อนๆนี่ครับโอ้นี่ครับนี่ผลงานของแชร์ โอ้ยเห็นปลาอะไรนี่ โอ้ นี่ปลาตะกับใหญ่มากเลยเพื่อน
ปลาแรก
นี่
มอตะกับ
นี่ไซส์นี้นะไซส์นี้เจอไหมนี่ เรามาดูนี่กัน นี่เพื่อนๆเฮ้ย โอ้กุ้งทั้งนั้น นี่
Kalah kalah kalah. Gek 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 aku nak zoom sikit.
เฮ้ยผลงานนี่ผลยิงไง
Allah.
โอ้นี่ dekat dekat. Yang paling kat ni, paling ni. นี่ อะไรนั้น อะไรนะอะไรนะ โอ้โหนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ผลงานของวีซีครับ ผลงานของช่างซีอันนี้ผลงานของช่างซีอันนี้ก็ผลงานของแชร์ของแชร์โอ้ของแชร์
พี่แจบางแจ
ของแชร์บางแชร์กับนี่บางแชร์กับบางดีนี่สองนี่คนยิงอ่ะว้า
ยังหล่อเลย
นี่เดี๋ยวไฮไลท์ ไฮไลท์ดูไฮไลท์
เจ้าถิ่น
นี่หัน
เจ้า
เฮ้ย อะไร กดค้างครับกดค้าง
อะไรอ่ะ โอ้โห
โอ้โหตัวโคตรใหญ่นี่ยังมีกุ้งอีกนะเพื่อนๆตัวอย่างใหญ่ครับตัวเยอะเลยคืนนี้ โอเคครับเพื่อนนี่เอามาตั้งตรงนี้ดู นี่ โอเค
Saya tengok saya, tengok saya, tengok saya.
รุสกี นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ นี่ใช้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
3 ขีด 3 ขีด
สี่ตัวโล
4 ตัวโลใช่ไหม4 ตัวโล
สี่ตัวโล
ตัวโลโอ้ยดูตัวนี้แม่ม
Besar tu.
เอาออกมาโอ้โห
นี่แหละ โอ้โห
ไซส์นี้ต้มยำอร่อยมากนี่นิ่มๆครับ นี่นิ่มเพิ่งเลาะครับนี่ครับ เฮ้ นี่ยังดิ้นอยู่เลย
โอ้โหยังดิ้นเลย
Oh, video boleh ni.
ติดเลยโอ้โห
ตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ของไม่ดี
นี่
ของไอดียิงเมื่อกี้เพิ่งได้ตอนจะขึ้นแล้ว
อันนี้คนนี้โอเค
โอเค
โอ้เบาเบา
เบา
เบาๆ
โอ้
อันนี้ไม่เบาแล้วอันนี้หนักแล้วถามแชร์ดูว่าหนักไหมเมื่อกี้ตอนอยู่ในน้ำถามแชร์ดูหนักไหมเมื่อกี้
หนักเลย แป้งโอ้
แช่ไม่หนักหนักไม่แช่
เลยเมื่อกี้ หนักหนาสาหัสมากเลย
นี่ มาดูนี่
แต่ ทำไมตอน ก่อนลงมันไม่ใหญ่ขนาดนี้วะ
ท้องอืดเลยเล่นน้ำเยอะเกิน
จริงเหรอ
นี่ท้องอืดเลยนี่
เอ้ยไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไร
มึงทำอะไรอ่ะมึงแอบอ่ะ
อ๋อนี่เหรอ นี่
ไอ้
ใส่บิ๊กทั้งนั้นเลย
นี่แบบถ้าฝีมือจริงๆอ่ะเขาไม่ยิงอ่ะใหญ่ๆยิงตัวนี้
ฮะ เออ
นี่ยังมีอีกนี่ โอ้นี่ ตัวแค่นี้
นั่นไอ้ยะ
ฝีมือจริงๆเขายิงตัวแค่นี้นี่
โอ้โห
ไม่ยิงเอาตัวใหญ่ๆ
นี่เบอร์นี้
นี่มีปลาบู
อ๋อนึกว่ากุ้ง
อู้กุ้ง
เนี่ย
นี่มีอีก
ไอ้ยะ
นี่ เดี๋ยวยังมีอีกเลย นี่
Banyak.
เดี๋ยว นี่ปลา
Bosan campur.
นี่ปลา
Okey tu.
นี่ยังมีอีก นี่อย่างเยอะเดี๋ยวดูข้างหลัง
โอ้หล่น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 
นี่
หล่นแล้ว
ไหม
อะไรอ่ะไอ้ยะ
Dah.
เยอะเยอะ หมดยังโอ้ยยังมีอีก
โอ้หล่นหล่น
Pagi pula.
โอเค นี่
Dah nak ke dengan tu.
เดี๋ยว ยัง เดี๋ยวเราดู
Mau buah
ว่ามีอีกไหม
okey.
เนี่ย
ฮะ
Ini ไข่
นี่ลองส่องดูมั้ย นี่เดี๋ยวเราลองล้วงลง นี่ ไปขึ้นเลยจ้ะ เนี่ยลองมาหาดู เดี๋ยวมีอีกไหม เดี๋ยวมีไหม โอ้เจอแล้วครับผมนี่โอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมว่านี่ผลงานโอเคครับ
อันที่